หนึ่งละกันบันเทิงไทยรัฐยังก้าวไม่พ้นศาลเลยจากข่าวต่อไป
มีอีกเหรอ
มีอีกคุณผู้ชมค่ะ
อ้าว
จำกันได้ไหมเรื่องราวร้อนฉ่าของนางเอกสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ
อุ๊ย โลกสองใบตอนนั้นงงมาก
เรื่องนี้ก็ไม่อยากจะให้คุณผู้ชมลืมเหมือนกันนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ข่าวบันเทิงเหมือนกัน
เออ ค่ะ จริงๆมหากาพย์อะ
เคยถูกอดีต จั๊กจั่นเคยถูกอดีตผู้จัดการสร้างเรื่องราวขึ้นมาว่าเธอเนี่ยอยู่ในโลกอีกใบของว่าที่สามีเวลานั้นจนชาวเน็ตเนี่ยสนใจกันทั้งเมืองนี่ไงคำว่าโลกสองใบเนี่ยข่าวนี้เลย
อืม จริงๆเออ
ประเด็นนี้ร้อนแรงไปถึงศาลนะคะแล้วก็มีการตัดสินออกมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ในส่วนของสาวจั๊กจั่นก็คือศาลชั้นต้นเจ้าตัวชนะคดีค่ะส่วนคู่กรณีศาลสั่งจำคุก9เดือนไม่รอลงอาญาสำหรับคำตัดสินครั้งนี้ส่วนตัวจั๊กจั่นเองเธอบอกว่าเธอพอใจนะเพราะถือว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ได้รับความยุติธรรมประชาชนเนี่ยรับรู้ข้อเท็จจริงแล้วว่าที่ผ่านมาเธอไม่ได้เป็นโลกใบที่2ของใคร
อืม
ส่วนกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยที่คู่กรณีจะต่อสู้ในชั้นศาลอื่นๆก็ให้ทนายจัดการต่อไปค่ะการออกมาเปิดใจของจั๊กจั่นในครั้งนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกแบบเป็นทางการก็ได้คุณผู้ชมค่ะอ้าวพี่แจ็คถามพี่แจ็คก่อน
อืม ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องไม่ได้ออกมาพูดแบบนี้นะ
อืม ตั้งแต่เป็นข่าวมาเนี่ยจั๊กจั่นยังไม่ได้พูดอะคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้เป็นการพูดทั้งน้ำตามันเหมือนอัดอั้นได้พูดได้เล่าให้คนอื่นฟังบ้างอะ
มันแบบ เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ
เออนี่ไงร้องไห้เลยอะ
เดี๋ยวดูภาพไปด้วยคุณผู้ชมค่ะคือแบบน้ำตาคือมันแบบมันสะอื้นนะคุณผู้ชม
อืม คือบาดแผลในใจมันเยอะมากจริงๆ
จริงถ้าย้อนกลับไปช่วงเวลาที่เกิดดราม่านี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เธอกำลังจะเป็นเจ้าสาว
เออ
กำลังจะอยู่ในเวลาของความสุขอะแต่สิ่งที่เจอน่ะมันกระทบจิตใจอะจนอะไรรู้ไหมพี่แจ๊คจนเธอเองเนี่ยต้องพบจิตแพทย์ต้องทานยามาจนถึงทุกวันนี้เลยไปฟังความรู้สึกของเจ้าตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อยู่ๆเหมือนคนมาว่าเราเป็นเมียน้อยอ่ะเป็นโลกใบที่สองที่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเราก็ทำงานของเราตามปกติอ่ะแล้วเราไปไหนก็แบบ คนมาซุบซิบอะไรอย่างเงี้ยแบบใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแล้ว จันต้องมาตอบคำถามในเรื่องที่จันไม่ได้ทำไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับชีวิตของผู้หญิงคนนึงเนาะสำหรับเราที่แบบ เคยผิดหวังความรักมาก่อนแล้วค่อนข้างคาดหวัง ซึ่งช่วงเวลาเราช่วงเวลานั้นเราเป็นผู้หญิงเราควรที่จะ มีความสุขดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นแต่เรากลับต้องมาคอยตอบคำถามต้องมาคอยระแวงเลยก็ถ้าใคร search ข่าวจันอะก็ยังมีอยู่เรื่องโลกสองใบซึ่งมันใช่หรอจันทำอะไรผิดหรอที่ผ่านมาก็คือจันก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองมาตลอดใช่ไหมคะ ก็มีช่วงหนึ่งทำให้จันรู้สึกแบบไม่อยากทำอาชีพนี้แล้วเลยอะแบบอยากถอยออกไปเพราะว่า ทำไมจันต้องไปออกรายการโหนกระแสด้วยจันทำอะไรผิดหรอจันเป็นนักแสดงทำอาชีพที่แบบ สุจริตใช่ไหม ก็คือมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตจันนะคะ
กระทำมาเรือนขวัญ
ณช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่ามันทุกข์อะคุณผู้ชม
มันอยู่ในใจอ่ะ โอ้ ฟังแล้วเห็นใจนะ
นะ
อืม
จริงๆแล้วค่ะจั๊กจั่นบอกด้วยนะว่าไม่อยากจะพูดเลยคุณพี่ค่ะเรื่องนี้แต่เมื่อศาลเขาตัดสินแล้วท่านตัดสินแล้วตัวเองเนี่ยก็ได้รับความยุติธรรมอาชีพที่เป็นคนสาธารณะเนี่ยยังไงก็ต้องชี้แจงอยู่ดี
อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ
อันนี้เข้าใจเลยนะคะ
อ้อ
เลยรู้จากปากของคุณจั๊กจั่นน่ะดีที่สุดค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็ตอนนี้จั๊กจั่นก็กลับมาเขามารับละครแล้วนะเอาเป็นว่าใครชื่นชอบผลงานการแสดงของจั๊กจั่นเตรียมรอดูได้เลยค่ะ
โอ้ยพระคุณ ดีค่ะ